สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ เข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้บุกบ่อปลาตุงหน่อย แต่หาตัวไม่เจอ ไม่รู้ไปไหน อยู่กับน้องเขียวครับ เจ้าเขียวมรกต ตัวทีเด็ดปลาปลาตุง แต่ปลาตุงไปไหนไม่รู้ หาตัวยากเหลือเกิน ได้ยินแต่เสียงก็ถือว่ามีบุญแล้วครับปลาตุงเนี่ย เออโทรหารับสายอยู่ครับ แต่มาหาตัวไม่เจอ <laughs> อโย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  โอ้วันนี้ลมดีมากเลยครับ ลมดีมาก ลอกนาครับประมาณ เมตรกว่าๆ <laughs> แหมมีหน้าดินเฉยเลย แต่ออกมาข้างนอกนี้ได้อยู่ครับแต่ใกล้ๆบ้านกวดเลยนี่หายากครับ Mark ทู ครับ เอส เค ศูนย์สี่ นะครับตัวนี้ เรื่อยๆนิ่มๆครับเสมอริม ป๊าดได้หนาดินลอกย่างดีไหม แต่ว่ารถดำมีแค่สองคันครับ อืม รถดำไปไหนมาหมดไม่รู้ ปกติแกจะวิ่งอยู่ประมาณสี่คันห้าคันครับแต่ตอนนี้วันนี้เหลืออยู่สอง เอ หายไปไหนกันหมด อืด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  ได้วันละกี่เที่ยวเนาะรถดำสองคันแบบนี้ แมคโครก็ เรื่อยๆครับไม่ได้ช้านะครับนี่ ตักดินนี่แค่นี้ก็ นี่แป๊บเดียวเต็มครับ โอ้ มาแล้วครับเมกา เสียนิด ลมดีจริงๆเลยวันนี้โอ้ พื้นที่เริ่มคับแคบครับ ก็เลยต้องจอดรอกันไกลหน่อย โอ้ ถอยหลังถอยหลัง <laughs> ขับเจริญ มาร์คทูครับ ไปเรื่อยๆครับเร่งเครื่องเบาๆครับแบบนี้ประหยัดน่าจะประหยัดน้ำมันดีนะ แซม ขับไปโก้เป็นบ่ ขับเป็นบ่ <laughs> แซมบอกขับเป็นครับใครอยากเห็นแซมขับแมคโครบ้างครับ เต็มครับ โอ้หลักเมื่อกี้เขาขึ้นแน่นดีใช่ปะ แจ่มเลยอะ ครับ อ่าวิ่งกันอยู่สองคัน อ๋อเอาลงมาลงมาขับมาคืนลงมา เฮ้ยอย่าปิดหน้าที่ละเขาไม่เห็นแซม อย่าปิดหน้าเขาไม่เห็นเอาลงมาลงมาลงมา ขับขับขับมาคือครับขับมาคือ
ไม่ชอบถ่ายคนดังอ่ะ
ขับมาคือ เดี๋ยวให้แซมขับแทนไปขับรถไถไปเจ้าไป โอ้ โอ้แมนมาน้อยเนาะ
ประตูก็ไม่ต้องปิดเออ
เฮ้ยฝาขางรถดำเอาไว้ในเด้อแรง
เออ ออกหน้าเลยมันคุณจ้า
เอายกมือบังยกเป็นวะเอ้ยอย่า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 เออได้การนี้ตัวดิไปว่าบอกแซมเฮ็ดเวียกมาเป็น เนี่ย ใครว่าแซมวิ่งทำงานไม่เป็น
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
เออนี่แค่น้ำจิ้มอ่ะพ่อพ่อพ่อลงมาขึ้น
อ้าวแล้ว
อ้าวคนขับมาขับขึ้น โอ้ยตายรถดำขึ้นมามากวะ
โอ้ยอยากแตกแล้วนะเนี่ยเสี้ยนคันเร่งอ่ะ
โอ้ โอ้เซียนแล้วเซียนแล้วเซียนจัด
ทำไรอ่ะโอ้โห
แชมป์
ฮะ
แชมป์ขับรถไถเป็นไหมครับ
โอ้ผมผมได้หมดเลยแต่ผมไม่อยากขับ ผมขับเป็นทุกอย่าง
เอ้ยบ่เคยเห็นแซมเฮ็ดเวียกเลยเขาว่าแซมบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลย
โอ้ยไอ้คนบอกก็ว่าโพดผมเฮ็ดอยู่แต่เฮ็ดบ่หลาย
เรียบร้อยเลย เออ <laughs> เฮ็ดบ่หลาย
เหนื่อย
เฮ็ดอยู่เฮ็ดบ่หลาย
เหนื่อยเนาะ
เอาเดี๋ยวมาดู แซมวิ่ง ขับรถจกกันเบิ่งคือ รถดำมันคือบ่มาวะ
เบิ่งหนังโป๊อยู่เหรอวะ
โอ้เรียบร้อยเลย
กำลังกำลังค้นหา
กำลังกดหา
ออนฮับ
<laughs> เดี๋ยวมารอดูครับที่จวดว่านี่ฟ้าขางเขาไว้เด้อจะเกิดสมมติว่ารถเขาหัวปีหรือหยังก็รับผิดชอบเอาเองเด้อ
จัดไป
จัดไป เอาเดี๋ยวมาดู แซมวิ่งครับ เออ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  เปลี่ยนมาเนาะนี่เนาะ ไอ้แก้วฟ้าขางรถนะเอาไว้เด้อ <laughs> โอ้ เออ โว้ว โอ้ยมาจกเป็นตานั่นเว้ย ดินกระจกเป็นนะ สายเซิงครับแซมสายเซิง เออว่าจกเป็นแต่แนวเดียวครับแนวจังสี่ก็จกเป็นอยู่ครับนี่โอ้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  โอ้โหตั้งใจบางอย่างคักว่ะ <laughs> เนี่ยเฟี้ยวบัลล่า อันแน่ นี่ครับ โอ้ เอาเรื่องครับเอาเรื่อง เออหน้าตาเอาเรื่องครับ <laughs> โอ้มีความตั้งใจสูงครับ นี่แกขัดได้อยู่เด้อ ถึงจะไม่ค่อยได้เห็นครับผมมาผมก็ไม่รู้ยังไม่รู้เลยนะแซมมันขับไมคโครได้นี่ ลูกเขาแก่ครับนี่ เพียงแต่ว่าเขาเน้นไปอ่าเขา ถ่ายคลิปถ่ายอะไรเนาะเออก็ไม่ว่ากันครับ แซมก็อยู่หน้างานนะครับ ถ่ายคลิปถ่ายอะไร อาจจะไม่ได้เห็นบ่อยๆครับ เห็นช่วงนี้แซมบอกโดนหนักเลยว่า หาคนขับรถไถ <laughs> แซมถึงดา <laughs> โอ้ หลอกหน้าเด้อแม่นคุดสะ <laughs> อ้าว นี่ตักดินเต็มเมื่อกี้ครับ ใส่ดำได้ด้วยโอ้ไม่ธรรมดาครับ เพียงแต่ว่าเขาไม่ทำแค่นั้นเอง เขาไปถ่ายคลิปดีกว่าว่าสั่นบ่เมื่อยครับ ถ้าไม่ได้ฉี่แช่มามันเมื่อย <laughs> นี่ รถดำสองคันครับ ค่าเวลาไปครับ โอ้ โอ้ไม่ใช่ธรรมดาครับนี่ ไม่ต้องแช่มันขับดีด้วยนี่ว่าธรรมดาด้วยนี่ผมยังขับบ่เปลี่ยนเลยนี่ โอ้ นิ่มๆครับนิ่มๆโอ้ ฝีมือแซมวิ่งไม่ธรรมดาจริงๆครับ โอ้ผมยังขับไม่ได้เท่าแซมเลยนะเนี่ย เนี่ย โอ้ อยาก อยากจ้าบอะครับ <laughs> โอ้ เดี๋ยวมาดูอีกสักเที่ยวหนึ่งครับมาดูอีกเที่ยวหนึ่ง โอ้ ว่าธรรมดาวะ เขาท่าเขาท่าเขาท่าปั่นเรือ เฮ้ย จกจกดีขึ้นจกอันนั้นวะ
ผมพอได้ค่าแรงวันละเจ็ดร้อยมันเขาไหมครับ
จกดีขึ้นจกอันนั้นวะ
ฮะ
จกดีขึ้นจกอันนั้นวะ
เจ้ากันนะมันจบจังซี
<laughs>
มันมันเดาจังซี
โอ้อาแซม เออจกแบบนี้ก็จกเป็นเหมือนกันนะนี่ โอ้บ่ธรรมดาครับนี่ดี โอ้ลูกไส้เท่าแกครับ นี่มามามาเสียนิด เอ๊ะ นึกว่าแซมไม่มันขี่ขี่ครับแซมนี่ สงสัยต้องปลดคนขับแล้วมาตุง อ่าแซมแลนขับแทน อ่ะ ขับได้กับขับเป็นมันบ่เหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ เราต้องเข้าใจด้วยครับว่าขับได้กับขับเป็นเนาะ คนที่เขาขับเป็นเขาจะบริหารหน้างานเจ้าของเองได้ครับแต่อย่างนี้ก็แก้ขัดครับอืม ขับได้ครับแต่ไม่เป็นงานเหมือนกันนะครับ พอแก้ขัดเลยครับย่ำคนขับบ่อยู่แล่นเข้าห้องน้ำหรือว่ากินข้าวงานด่วนกะพอเปลี่ยนกันได้ครับพอได้ไปเข้าห้องนงห้องน้ำนี่ไม่ธรรมดาครับ นี่ ใส่ไข่นะพี่น้อง <laughs> นี่ใครว่าแซมทำงานไม่เป็นเนี่ย <laughs> เพียงแต่เวลาเขาทำเขาก็ทำครับ ว่าแซมหลายมันสิให้ล่ะนี่ เนี่ย ถ้าถ้าได้จับบ่อยๆก็ ไม่ยากครับไม่นานเดี๋ยวก็เป็น แต่เพียงแต่ว่าเขาให้คนอื่นขับดีกว่าคนที่เขาเป็นงานเนาะ แซมก็มีงานประจำของเขาครับงานหลักเขาคือถ่ายคลิปนะพี่น้อง เกลือโอ้ แซมสายจกสายเซิงครับวันนี้มาจกดินนะพี่น้อง โอ้ โอ้บกขี้ลายวันไหนได้พี่น้องนี่นี่นี่เบิ้ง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 โอ้ ไม่ขี้ลายเท่าไหร่นะครับนี่ ปัดโท เนี่ย โอ้ <laughs> แซม ขับรถไถก็ขับได้ครับอืม ขับแทนเขาได้อยู่แต่ไม่ฝีมือเท่าไหร่อ่ะแซมบอกว่างั้น ให้ไปเก็บงานผมเก็บไม่เป็นมาซาน นี่ คนเรานี่ชอบไม่เหมือนกันครับชอบคนละอย่าง มักคนละแนว นี่เร่งเครื่องเบาๆครับ อันแน่ โอ้ โอ้เต็ม เนี่ย จับปลาจับปลา โอเคครับโอ้มุ่งมั่นมากครับ <laughs> ลูกไส้ปลาตุงลูกไส้หัวแก้วหัวแหวน <laughs> เฮ้ย เฮ้ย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 ขอบเขาเสียเว้ย <laughs> เซม นี่ เอาเรื่องครับเอาเรื่อง เออตักใส่พิกอัพเลย เรียบร้อยครับ เนี่ย โอ้
ก็ได้ปล้นก็เอา
โอ้พอได้ปนพอได้ปน ปิดประตูไว้คืนครับ เดี๋ยวฝุ่นมันสิเข้าโอ้ นี่ เป็นไงเรา
ไงล่ะ
เป็นไงล่ะเออ
ผมก็ทำเป็นแต่ผมไม่ทำ เอานี่ต่อเลย เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูงานต่อไป
ดู ดูกันต่อไป
เดี๋ยว
โอ้วันครับเลย
เอารถไถเอา
เนี่ยครับ
ก็เรื่องใส่เกียร์
โอ้ นี่ครับรถไถก็ได้ครับไป เนี่ย ไประบาดดิ
ได้แล้ว ได้ทั้งเที่ยง
มึงจะขี่รถไถขวมด้วยเว้ย
เลิกอยู่ไหน
<laughs> ปีนทองมารถทับตายอีกละยากอีกละ เออเออ โอ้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 เฮ้ย แบบไหนดิ
เอาไปขับเถอะ
ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอออย่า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 
เฮ็ด สไลด์เลย
กูก็ไปเห็นสุด
แบบไหนเนาะแซม โอ้โอ้โอ้ลูกถอยหลังครับ โอ้ นี่เป็นให้เธอทุกอย่างแล้วนะจ๊ะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ครับ ลองไปเรื่อยๆครับพี่น้องโอ้ โอ้เก่าลงลงแถว เฮ้ยมันจะเป็นคว้างอยู่ทั้งคู่เลย โอ้ยไปไปไป
ออกสั่งบอกไปไหนสั่งบอกไปเป็นคืนเนาะ
พูดอ่ะ เออเอา ไปโค้ยอะไรเรียบกูรถไถมันได้ดิโอ้เชี่ย มันก็เป็นยังสี่วะสันโอ้ยแก้ว โอ้ยไม่โก้เห็นไอ้ดีกว่ารถไถอีกว่ะรถไถไปขี้ไล่เขาเก้าอีกว่ะนี่ เออเอา อ่ะเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ